สวัสดีครับ อู่งามเจริญออโต้แอร์นะครับผม วันนี้นะครับซ่อมม่านซันรูฟ HRV นะครับผม ตอนนี้ซ่อมเสร็จหลังจากซ่อมเสร็จแล้วงานก็ออกมาประมาณนี้นะครับ คันนี้ก็ดูเหมือนว่าลูกค้าจะปล่อยไว้นานเหมือนกันนะครับ ผมถึงมาซ่อม นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อู่งามเจริญออโต้แอร์หากท่านใดนะครับที่ใช้ HRV แล้วหากเจอปัญหาเรื่องของม่านย่นนะครับ ม่านหลุดให้หยุดใช้นะครับ แล้วรีบซ่อมนะครับ อย่าปล่อยไว้นาน หากปล่อยไว้นานจะเกิดอาการนะครับ ถ้าเกิดว่าซ่อมเสร็จแล้วม่านจะแตก มีรอยแตกรอยย่นนะครับ ก็เลยฝากไว้ว่าให้รีบมาซ่อมนะครับ อ่าหลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะครับ อู่งามเจริญออโต้แอร์นะครับผมก็จะทำความสะอาดในเรื่องของอารางน้ำท่อน้ำนะครับผมทำให้ อาอาจจะทำให้เกิดการอุดตันทำให้น้ำล้นน้ำเอ่อขึ้นมาบนหลังคาสลูปได้นะครับ เราทำเสร็จเราทำให้ทุกคันนะครับ เสร็จแล้วก็ถนอมขอบยางสลูปให้เกิด มีความเงางามกลับมาใช้งานเหมือนเดิมนะครับผม การใช้งานครับคงทนถาวรนะครับผม งานซ่อมอู่งามเจริญออโต้แอร์นะครับ รับจบงบน้อยนะครับ คอยไม่นานครับ ผ้าหย่อนยานรีบซ่อมอย่าปล่อยไว้นานนะครับผม หลังคาสลูป HRV,MG และทุกรุ่นนะครับ ทางร้านเรารับซ่อมนะครับ โทรปรึกษาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด เจ็ด สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง ครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด เจ็ด สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์เช่นเดียวกันนะครับ ร้านรับซ่อมนะครับสลูป HRV MG และทุกรุ่นนะครับ ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ